สวัสดีครับ นี่ก็ องุ่นในโรงรถนะฮะ สืบเนื่องมาจาก คลิปวิดีโออันแรกนะครับ ที่เคยเอาลงไป ตอนนั้น ยังไม่เข้าสีนะฮะ ตอนนั้นยังเป็นลูกสีเขียวๆอยู่ ตอนนี้ก็ องุ่น เริ่มเข้าสีแล้วนะฮะทั้ง3สายพันธุ์นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นนี้เม็ดสีแดงๆนี่ก็จะเป็น Black Opal นะฮะ ลูกสีเขียวๆตรงนี้ก็จะเป็น รูทเพอร์เลตนะฮะ นี่นะครับ รูทเพอร์เลตเริ่มแรกนี่ก็ ลูกเล็กกว่าเพื่อนนะฮะดูตอนนี้ดูเหมือนจะลูกใหญ่แล้วนะฮะ ส่วนต้นนี้ ก็จะเป็น Beauty Seedless นะครับ อันนี้ก็ ห่อผลไปแล้วบ้างนะฮะ เหตุผลที่ห่อนี่ก็ อยากจะรู้ว่าไอ้ที่ ห่อผล กับที่ไม่ห่อผลเนี่ย มันจะมีลักษณะที่แตกต่างกันไงจะมี ดีกว่ากันไหมอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับ เข้าสี ทางแบ็กโอปอนี่ก็ สีของเขาก็จะเป็นออกแดงๆส่วนบิวตี้ที่อยู่ใกล้ๆนี่ก็จะเป็นลูก ออกสีดำๆนะค่อนข้าง ชัดเจนนะครับ ตอนแรกที่ ระยะที่เริ่มเข้าสีนี่ก็เห็น ทางบิวตี้นี่ก็ลูก ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะฮะก็เป็นกังวล แต่พอเวลาผ่านไป ประมาณสัก2 สัปดาห์จากระยะที่เริ่มเข้าสีมาถึงตอนนี้ก็ ลูกเขาดูแล้วลูกเขาใหญ่ขึ้นนะฮะ นะครับเห็นแล้วก็ ชื่นใจนะฮะ วันนี้พาขึ้นมา รถ ที่จอดตรงนี้เป็นอีกคันหนึ่งนะเป็น รุ่นยกสูงนะ <laughs> ก็เลยดู ผมก็ สูงหน่อยแต่ถ้าเป็นคันก่อนนะก็ เป็นรถเก่าตัวต่ำ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ ชิดกับหลังคา อากาศตอนเช้า ลมเย็นสบายนะครับ ไปดูทาง แบล็กโอปอกันบ้างนะครับ แบล็กโอปอตรงนี้ก็เท่าที่สังเกตนี่ก็ ไม่รู้ที่อื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ของผมก็ลูก ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ สีสันของเขาค่อนข้างจะสวยงามนะฮะ เหตุผลที่ลูกเขาอาจจะไม่ค่อยโตนี่อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงเริ่มแรกที่ทำการตัดแต่งกิ่งสังเกตเห็นนะบริเวณลำต้นจะถูก หนอนเจาะนะ นี่อาจจะทำให้ ระบบลำเลียงอะไรของเขา ภายในลำต้นอาจจะเสียหายไปบ้างหรือเปล่า ก็ต้องศึกษากันต่อไปนะครับ สีสันของเขาชอบมากเลยสี สวยงาม รูทเพอร์เลตอยู่ไกลเลยนะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ